โอนขจ้าโอ้ยมีคนลูกขึ้นเดียวชิบานต้องต้องเจอเนอะบงทางสิบไปคือลำบาก พระคาเต็มเต็มเต็ม่ามือกล้องเอาหูหตกลงตลง้ตมรู้ตายเลยแม่ไปควยพอพระคาเลยเต็มเลย ฝากมาเจับได้ไม่จตมันสีรูลงไปทั้งลมผุนเดพูดเท่าเท่มไปลงไปก่อนคนทางพุนพระขาเต็มอยู่ออเท่ารูลงหนิ่เป็นทางแมนทางกันเราเลยแมนแมนอ่อ๋อพระขาพุนทางกัมาทางเหรอวะเดินเอาพระขาก่อนคุนนะ นอดบ้ัดามึนกรโผ่กรืออตาย